สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ช่างภาพเปิดใจ หลังรู้ความจริงสินสอด1 ล้านหาย อยากได้คำขอโทษอย่างจริงใจ จากกรณีที่ช่างภาพได้โพสต์เตือนภัยเพื่อนร่วมอาชีพที่ไปถ่ายงานแต่งงาน เงินสินสอด1 ล้านหาย ถูกลูกค้าเพ่งเล็งจี้ให้รับผิดชอบ โดยใช้คำพูดไม่ดี เพ่งเล็งไปที่ช่างภาพและทีม Organize ที่เข้าไปจัดงาน จนออกมายืนยันความบริสุทธิ์นั้น ต่อมาพลตำรวจเอกอเนกจันสอนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรได้เปิดเผยหลังเรียกทุกฝ่ายมาสอบสวนว่าล่าสุดคู่บ่าวสาวยอมรับเป็นคนเก็บเงินสินสอดไปเอง ซึ่งเป็นเงินสินสอดที่ไปเช่ามา โดยที่พ่อแม่เจ้าสาวไม่รู้ หลังจากที่เงินนั้นได้นำไปคืนให้กับผู้เช่า และเมื่อพ่อแม่เห็นว่าเงินหายไปจึงตกใจและแจ้งตำรวจจนเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาสำหรับความคืบหน้าในวันที่ 30 มีนาคม 65 ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร นายธนาช่างภาพที่ถูกกล่าวหาเดินทางมาเข้าขอบคุณ พันตำรวจเอกอเนกจันสอน และเปิดใจความจริงปมเงินสินสอดที่หายไปว่าวันนี้รู้ข่าวว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นเดินทางไปให้ปากคำเรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว ตนก็ดีใจที่ความจริงทุกอย่างปรากฏ และจะให้หมดข้อครหาที่ถูกกล่าวหาสักที ส่วนประเด็นที่มีการโพสต์เตือนภัยในครั้งนี้ สังคมให้ความสนใจมาก ส่วนการฟ้องร้องกลับนั้น หากผมไม่ผิดนั้น ยังไม่คิดที่จะฟ้องร้อง และก็ยังอยากได้คำขอโทษอย่างจริงใจเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งเจ้าภาพก็ไม่มีใครติดต่อเข้ามาหาผมเลย ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ